สิ่งใดมีอยู่ มันนั้นล้วนเป็นเช่นนั้นเอง ทุกสรรพสิ่งต่างก็มีอยู่ เป็นอยู่อย่างธรรมดา ด้วยสภาพธรรมตามเป็นจริงของทุกสิ่งในธรรมชาติ ต่างก็มีความเกิดขึ้น เปลี่ยนแปลง และดับไปเป็นธรรมดา จึงไม่มีความเป็นสัตว์ บุคคล ตัวตน เรา เขา อยู่อย่างแท้จริง ดังนั้น ทุกสิ่งที่เราเห็นว่ามีอยู่ เป็นอยู่ โดยธรรมนั้น ควรแล้วหรือที่เราจะเอาความเป็นเราเข้าไปยึดหมายมั่นไว้ ว่าเป็นเรา เป็นของของเรา จงกลับมามองให้เห็นทุกสิ่งตามเป็นจริงเถิด ก่อนที่ชีวิตนี้จะหมดโอกาสได้เรียนรู้ธรรมตามเป็นจริง วิมุตติธรรม